คนถ้าทุกคนหลอนหูเขาว่าเอ้ยเย้าไม่ต้องแปลกใจผมชอบพูดนะครับ เออ วันนี้เราก็จะมาเล่น Stick War Legacy นะครับ เราจะมาเล่นต่อกันนะครับ โอเค ก็ขอบคุณเออกระแสที่ชอบดูนี้บ่อยๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหมดซอมบี้นี้นะครับ คือไม่อยากเล่นเพราะว่ามันไม่ มันเป็นโหมด Infinity ไง แล้วผมจะต้อง มันเป็นแบบโหมดไม่จำกัดอะเออ ถ้าถ้าผมทำไปเรื่อยๆ อันนี้คืออะไรวะ เออ เข้าไปแล้วเป็นอะไรไหมวะ เออ ผมด่าสามร้อยหรอไอโยไม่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 ผมออกละ ก็นะครับ เราก็จะมาเล่นโหมดอันนี้กันต่อ นี่ นี่สปาร์ตาใช่ไหมแบบ เออ ใช่ นี่กันต่อเลยนะครับ ซึ่งโหมดสปาร์ตานี่คือเป็นโหมดที่สำหรับผมนะ ผมชอบโหมดนี้ ไม่รู้เพราะอะไร ตอนแรกก็ ตอนแรกก็จะวางสี่ตัวก่อนนะครับ ไอตัวขุดเนี่ย อืม ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ถูกละไอ้ที่ทุกคนเห็นบุคคลลับ ผมยังไม่เฉลยนะครับ เฉลย ตอนไหนดีวะ ไม่ ยังไม่ ไม่เฉลยเลยอะจนกว่าเขาจะมาออกในคลิปอีกรอบหนึ่ง นี่ไง ตัวดาบแบบ ผมชอบหมวกมันอะทุกคนเคยเล่นเกม Roblox ไหม มันเหมือนไอ้ผมแดงอันนั้นเป๊ะๆเลยอะผมแดงที่มันทรงเทสดีหน่อยเออ อ่าคนที่ดีชอบ อ่าเสียงนากิโตะแบบแบงกาโมนะ แต่ผมทำไม่ได้ ไม่รู้เสียงผมเป็นยังไง ก็ไปลองดูในคลิปหรือเปล่าอะ ก็ดูในคลิปกันอยู่เนี่ยแหละ เออ พูดทำไมวะ ก็จะลดเสียงเกมเพื่อที่จะได้ยินเสียงผมเยอะขึ้นนะ เนี่ยประมาณเนี้ยลดน้อยมากเลยวุ้ย what the heck มันเจริญจังวะ สปาร์ตานี่ ก็ตามยุคสมัยของจริงเลยนะเนี่ย แล้วก็จะซื้อนักดาบมาอีกไม่นะ เออ ผมอัปเกรดไอตัวพวกมา <coughs> เออ เข้าไปกินเลย จะไปกินน้ำอยู่เลย เฮ้ย ใจเย็นดินดิ มาดิเว้ย ใครกลัววะแล้วเลือดดันกระลอนปากผมจะพูดอย่างนี้ทุกคลิปแหละ เลือดดันกระลอนปากให้ทุกคนเลือดลอนหูไปเลย ไอตัวขุดบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ขุดไปงั้นๆน่ะ มันขุดอย่างเดียวดูดิเพื่อนตายหมดแล้วดูมัน ขุดกันอย่างเดียวครับไอ้น้องมันมาอย่างเยอะ สี่ตัว ห้าว ห้าว อันนี้มาดิ ทำอะไร โอเคถอยกลับแล้วถอย เดี๋ยวมันก็ค่อยๆหิวเลือดนะครับนี่ไงผมผมใช้สูตรเดิมทีละแถวก่อน จนกว่ามันจะเต็ม ไอ ก็ง่ายๆเกมนี้ก็แบบ easy easy อ่ะ แต่แนะนำให้อัพอันนี้ด้วยแต่ ผมจะมาทำ challenge คือไม่อัพอันนี้ทั้งเกม ดูซิผมจะเล่นได้ไหม ผมว่าด่านที่สิบสองผมตายแน่เลยด่านท้ายสุดอะ โอ้ยด่านสิบเอ็ดผมไม่ค่อยชอบด่านอันนี้เลยด่านที่สิบเอ็ด ด่านที่มันเป็นภูเขาขาวๆเนี่ยเออเล่นยาก แล้วก็ในเกมอันเก่าของผมมันก็ไม่ได้อัพเหมือนกันแต่มันเป็นโหมดปกติไงโหมดยาก เออน้องมันมันง่ายเกินไปอะโหมดปกติ เอ้ยสปาร์ต้าทำอย่างนี้เราก็ทำตามไหม เราจะได้ตังค์เร็วๆไง แล้วพอได้ตังค์เสร็จปุ๊บ อีกสองตัวปล่อยให้มันตายอืม เดี๋ยวผมขอเป็นตัวละครขุดก่อนนะครับ มาแล้วเหรอแต่ตอนนี้ผมคุณไม่สนลูกใคร เฮ้ยมาช่วยแล้ว อืม อืมเสียบ เสียบอะเสียบ เสียบเว้ยเสียบช่วยเสียบหน่อย มาดิ ผมช่วยเสียบอยู่เสียบอยู่นะครับ ให้ปล่อยผมเถอะ ขุดต่อสวย แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบตรงนี้ก็คือเราต้องมานี้ใหม่อีกแล้ว นะคุณได้ยินเสียงนกไหมไม่รู้นะจะได้ยินไหม แล้วก็ลงไป เนี่ยผมเอาตัวหนึ่ง ขอโทษนะ ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เอาดีกว่า ยังเหลืออีกสองที่ ไม่นะ ถ้าไอ้นี่มันขุดหมดแล้วก็ ซวยแล้วไงล่ะ ถ้าขุดตรงสองอันเนี้ยหมดอะแล้วแบบ นักนักขุดเรามันจะไปขุดแถวนู้นไง เออขุดแถวนู้นแหละแต่ เดี๋ยวตอนเราบุก บุกเลยไหม อืม ไม่ตอบ บุคคลลับไม่มานะครับ บุคคลลับเล่นเกมอยู่ด้านนอก ผมอยู่ในห้องที่แบบ เงียบๆก็คือแบบ ไม่ได้ยินเสียงอะไรสัก อย่างมั้งนะยกเว้นนกน่าจะได้ยิน เออ ดูสิ มันเยอะแค่ไหน อ๋อ ใช่ใช่ใช่เหตุผลที่สปาร์ต้าน้อยทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจ มันโหดแล้วก็มัน แพงประมาณห้าร้อยอ่ะห้าร้อยทองเนี่ย อันนี้มีกี่แถวนะ นี่สี่นี่สี่สี่เออ บอกเลยตอนท้ายทุกคนมันแน่ ทุกคนจะมีแบบไอตัวใหญ่ๆ แล้วก็มาทุบ ปึ้งงั้น ด่านท้ายเป็นด่านที่น่าท้าทายสำหรับผมสมัยก่อน ใช่ เออ อยากรู้ว่าถ้าถ้าแพ้ ถ้าเราแพ้รอบนึงมันจะเป็นยังไง อ๋อ ก็ game over แต่เราจะเริ่มใหม่ได้ไหม แป๊บนึงนะทุกคน ใครก็ได้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยก็ได้ ลงไป search ใน YouTube ว่า ถ้าเราแพ้ใน Stick War อะไรกันเซ่โอ้ย ตื่นเช้ามาง่วงอะ ไอ้ลงวันจันทร์ก็ลง อืมลงวันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลงตอนนี้เลยเพราะว่าคลิปที่แล้วสี่หัวใจไง ไหน เออ ไอคลิปวันนั้นอะสี่หัวใจเลย คลิป ep หนึ่งนั่นแหละ ผมก็จะทำสองคลิปลงพร้อมกันนะ มาหนึ่งช่องว่างตรงเนี้ยอ๋อ วิดพื้นอยู่ เพิ่งรู้ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ยังไม่ครบ โอเค ครบละ ลุย ใกล้คนหมดละ มาเล่นเลยทุกคน ประมาณนี้ สาม สอง หนึ่ง ไป ที่ผมไม่มีอะไรผมปิดไหมเดี๋ยว มีคนมาเปิดประตูให้ อืมโอ้ย กองกำลังเสริมมันมาอีกแล้วผมเกลียดกองกำลังเสริมเกมนี้ แต่ยิงป้อมอย่างเดียวดีสวยธโนยิงป้อมยิงป้อมจากการในคนขุดเออตายดิคนขุดเหรอไม่ได้ทำอะไรเลย ด้านหลังผมตายเป็นกองแล้ว มองกันมองกันเฮ้ย no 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 อย่าแทงผม no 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 ทำอะไรเนี่ย มาดิ มาดิมา มาดิ มา โอ้ กลับบ้านถอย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  อยากจริง หมดยากนี่สมชื่อเลยครับทุกคน สวยแล้ว ออกมาออกมา เฮ้ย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  เราไม่น่าพูดถึงอันนี้เลยให้ป้อมมัน อย่า อย่าขอร้อง สวยโจมตี ตอนนี้แหละ โอ้ โอ้โอ้นึกว่าจะแพ้ไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยิงโคตรแบบ ผมชอบการธนูนะมันแบบ ยิงแล้วแบบอ้าฟินมาก ตัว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  เฮ้ยได้สปาร์ต้าแล้วอ่ะ โอเคก็มาละ โอเคเราก็จะอัปเกรดประมาณนี้มั้งผมว่า อัปเกรดตัวขุด อัปเกรดนี่ก่อนนี่ไง ก็กล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบายบายแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย